สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนชาววิเหลืองทาทุกคนนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เป็นอากาศเย็นๆลงแล้วเนี่ย นะครับ ซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่ไฟเขียวนะ มันไม่ไฟเขียวแถวๆนี้แหละนะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมันจะมีถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมา เปิดมันจะมีเบรกเกอร์อยู่นี่ เปิดแล้วปุ๊บมันก็ไม่เขียวนะครับ ปกติแล้วเขียวแบบนั้นนะครับ ไม่เขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรมันจะเป็นตัวสาเหตุแห่งการไม่เขียวนะครับ คือเราจะวัดคร่าวๆกันก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่ต่อสายไฟเข้าเนี่ยนะครับนะ เราก็จะวัดคร่าวๆกัน วัดเบรกเกอร์ วัดสวิตช์นะครับ วัด อุปกรณ์ชิ้นนี้ตัดความร้อนเป็นตัว safety ป้องกันหม้อไหม้นะไหม้หม้อนะ นะครับนะ ซึ่งจะต้อง reset ด้วยมนุษย์นะครับนี่ คือถ้าเกิดว่ามันร้อนแล้วมันดีดปุ๊บมันจะต้อง reset ด้วยมนุษย์นะฮะ ตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือวัดดูไส้แล้วก็ไส้ก็จะต้องไม่รั่วมาที่กาวด้วยนะครับนะ ดำเนินไปนะครับ เราวัดดูเพื่อเป็นขั้นตอนนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่ไฟเขียวเราก็ดูกันก่อน เผื่อมันเป็นอุปกรณ์ที่มันเห็นด้วยมิเตอร์ในการตั้งคูณ1นะครับเพื่อนๆ ไม่ไฟเขียวก็เบรกเกอร์มันก็เป็นได้นะเบรกเกอร์เนี่ยนะครับนะ วัดดูหน่อยนะครับ วัดเบรกเกอร์จิ้มเข้าไปหน่อย เป็นยังไงบ้างขึ้นไหมละมิเตอร์นะขึ้นเนาะ เบรกเกอร์นี่มันจะวัดยากหน่อยนะเบรกเกอร์เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า หมุนตัวนี้ก่อนนะครับ หมุนก่อนหมุนก่อน มันจะได้วัดง่ายๆหน่อย คือถ้าไม่หมุนตัวนี้เนี่ยมันจะวัดยากๆหน่อย เราหมุนเข้านะให้น็อตมันตึงมือ แล้วเราก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมา จริงๆแล้วตัวนี้มันดำได้นะเนี่ย เหมือนรถดำเลย อ้าว อันนี้เนาะนี่เนาะอ้าวมานี่ถึงไหมโอ้ได้นะครับได้อยู่นะเบรกเกอร์ได้อยู่ สายเอ็นล่ะสายเอ็น โอ้ยได้แล้วนะครับได้อยู่นะครับเบรกเกอร์ดีอยู่นั่นนะ แล้วทีนี้ ไฟมันจะมีสองเส้น นะครับไฟมีสองเส้น จะมีเส้นสีขาวกับเส้นสีดำนะครับ เราตามดูมันก็จะไปเข้าไหนล่ะมันก็จะมาเข้าสวิตช์ใช่ไหม สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ on off นะมีเบรกเกอร์แล้วก็ยังมีสวิตช์ on off อีกนะนี่นะนี่ on off เขานี่นะ on off ด้วยนี่ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ off นี่ on เอา on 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 แล้ว วัดสวิตช์นะครับ ไม่ขึ้นเลย ว้ายผมเป็นแมวซะบ่ละไอ้ เป็นแมวซะบ่ เอานี่ off นะทางนี้ off เผื่อมันกลับกันเอา on on โอ้ เจอแล้วนะนี่ เอานี่เนาะนี่ไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้ว <coughs> ต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ต่อแล้วนะ สวิตช์ thermo ตัวนี้เนี่ยมันเป็น thermo ที่จะต้อง reset ด้วยมนุษย์นะครับ thermo ตัวนี้นะ หากไส้มันร้อนเนี่ยหม้อต้มมันร้อนมันก็จะตัดนี่ thermo ตัวนี้เนี่ยจะต้อง reset ด้วยมนุษย์แล้วก็ reset ได้ครั้งเดียวเองนะ ดูหน่อยนะเข็มขึ้นไหมเข็มขึ้นนะ โอ้ยดีดีดี สวิตช์ thermo นี่ดีดีดี ที่สำคัญไปมากมาย กว่าที่ไอที่วัดมานะก็คือไส้ นะไส้ ไส้ดีดีไส้ดี โอ้มิเตอร์ไม่เห็นไม่เห็น เอา ไส้ดีดีไส้ดีและที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าใครเลยก็คือ ไส้หลังจากที่มันดีแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่รั่ว นี่วัดไส้เขาเนี่ย เทียบกับนี่ นะเทียบนี้ก็ได้อ่ะเทียบนี้ก็ได้ จะต้องไม่มีค่าความต้านทานใดๆทั้งสิ้น ไม่มีนะครับ ไส้จะต้องไม่ขาดและไส้จะต้องไม่รั่ว ทีนี้ตอนวัดไปน่ะ เห็นมีปัญหาที่นี่นะ ที่สวิตช์นี่แหละ นี่สวิตช์นี่ on off ทีนี้ เอาสายไฟมา ต่อเข้าไปสายปลั๊กไฟนะ และที่สำคัญจะต้องมีหลอดโหลดด้วยนะ เอาสายไฟมาต่อกับเพื่อน เพื่อนนะต่อสายไฟเข้านะครับที่เบรกเกอร์นี่เอาสายไฟนี้เนี่ยครับสายปลั๊กไฟนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีหลอดไฟนะหลอดไฟโหลด safety นะครับนะเปิดสักหลอดนึงก็ได้นะเพื่อนนะ อ่ะเสียบปลั๊กนะครับ โอ้ มันไม่ขึ้นจริงๆด้วยนะครับนะไฟสีเขียว แล้วทีนี้ในการเช็คไปนะไปเจอสวิตช์เสีย เราลองลัดวงจรที่สวิตช์ดูสิครับนะอันนี้ก็คือไขควงนะจะเอามาลัดวงจรนะครับถ้าเกิดว่ามันมีไฟเขียวขึ้นเลยเยี่ยมเลย โอ้ จริงๆด้วยนะครับนะ โอ้ลัดวงจรแล้วมีไฟเขียวนะครับเอาออกก็ดับนะครับ ลัดวงจรที่สวิตช์นะ นี่ก็คือการออนสวิตช์นะครับ เขียวเลยนะเพื่อนนะ โอ้ยมันเป็นความจริง อุ้ยเขียวเลยทีนี้โอ้นะครับเขียวเลยทีนี้นะ เนี่ยเขียวเอาดับอีกแล้วนะครับ เป็นที่สวิตช์นะครับเพื่อนๆสวิตช์ตัวนี้จริงๆแล้วซ่อมได้ด้วยนะ ถ้ามีเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่มีเปลี่ยนแล้วก็แกะออกมาซ่อมได้นะนี่ถอดปลั๊กด้วยนะครับ บ่ถอดปลั๊ก ห่วย ซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น นั่งยิ้มอยู่โต๊ะทำงานนึงบ่ได้เด้ยิ้มอยู่ บ่ทันโดนควนออกหัวห้วนห้วนห้วนหน้าดำปื้อปื้อเขา เนี่ยครับนะ สวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่สวิตช์การปิดเปิด on off นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเบรกเกอร์เปิด on off อยู่ใกล้มือนะเบรกเกอร์อยู่ข้างล่างนี่นะไม่สะดวกในการปิดเปิดเบรกเกอร์บ่อยๆก็เขาก็เลยทำสวิตช์ on off ตัวนี้มานะครับนะสวิตช์ตัวนี้หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเอามาดูนะครับสวิตช์ตัวนี้หาง่ายอยู่ครับ หากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยหากจะซ่อมก็ซ่อมในที่นี้ผมจะลองแกะซ่อมให้เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับสวิตช์ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าสนิมมากถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มีเปลี่ยนอยู่นะครับ ตัวนี้หาง่ายนะครับ สวิตช์เป็นแบบนี้ถอดออกมานะครับ ไอ้ตรงขาเขามันเป็นที่เสียบนะถอดออกมาครับ นี่คือสวิตช์นะครับถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อน เสียงมันก็เพราะดีนะป๊อกแป๊กอยู่เนี่ย โอ้ สังเกตเห็นอะไรเนี่ย นะครับดูก่อน สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับสวิตช์ ทีนี้นะครับสังเกตเห็นตรงนี้ เพื่อนเห็นนะครับ